ต่อไปนะครับเราก็จะให้เฒ่าแก่นะครับทั้งสอง ฝ่ายนะครับ ได้ นับ จตุปัจจัยหรือว่าสินสอดนะครับ มาละมา ปูเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาพร้อมๆกัน
ทำไม ไม่รู้ดิ ก็ทำไมเขาต้องนับอ่ะ มันอยู่ที่เขาต้องนับไหมแล้วไม่นับ
ขณะนี้นะครับเราก็ได้ทำพิธีนับสินสอดยอดแก้วนะครับ
ต้องนับไม่งั้นก็ต้องนับต้องนับต้องนับ
ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมานั่งนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ
เชิญนั่งเลยครับ
นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับใน งาน
ไอ้น้องเปิดหน้าต่างให้นิดได้ไหม เออ นิดเดียวพอ
ของเรา
ผมอยู่หน้าประตูนี่ไม่มีหนีเลยหนีผมอุ้มเลย บ้านเลย ออกหน้าต่างก็ไปได้ผมดักได้
ว่ากันไปนะครับตามอัธยาศัยนะครับปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับ ถือว่าเป็นแขกที่มีเกียรตินะครับให้กับความสำเร็จของงานที่งานของเรานะครับกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะครับ
เวลาขันหมากเข้าบ้านได้เลย
นะครับ ปู่ใจดีนะครับ พ่อปู่ใจดี นะครับ
ไอ้ถ่าย ไอ้กล้องใหญ่ไปไหน
ไหนใครอยากเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์ต่อ
กล้องใหญ่ถ่ายนะพี่ถ่ายกล้องใหญ่ไว้หน่อย กูถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวมันไม่มีภาพไม่มีภาพ
ไอ้กูเป็นคนเบ้ากันนี่จะได้เบ้า
เอาเลย พอใหญ่ว่าวเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่บอกให้ฟังมาก่อน สินสอดเท่าไหร่แหวนเท่าไหร่
เออบอกไม่ได้ว่าวถูก
ทอง
ทองเท่าไหร่ลูกพี่เจี๊ยบ 10 บาท ทอง10 บาท
นะครับก็จะประกาศประชาสัมพันธ์ให้ พวกวงทั้งสองกำสองฝ่าย <laughs> นะครับได้รับทราบนะครับ นะครับค่าสินสอดก็ เป็นเงิน500,000 บาทนะครับ พร้อมด้วย
ทองอีก 10 บาท
ทองนะครับ 10 บาทนะครับ นี้เป็น ค่าสินสอดทั้งหมดนะครับก็ เป็น 500,000 บาท พร้อมด้วยทอง ทั้งแหวนทั้งทองสร้อยคอนะครับรวมแล้วเป็น10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับทาง เจ้าบ่าวที่ได้นำมานะครับก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับขอให้เจริญเจริญครับ สาธุ
สาธุ
ทีนี้เก็บพายเซ500,000ทอง10 บาทพายเซ เอาเจ้าบ่าวพร้อมด้วยเจ้าสาว
เจ้าบ่าวสวมสวม
ช่างภาพเตรียมพร้อม
เอาผ่าให้หลาน
นะครับ
ช้าๆนะครับ
ช้าช้าช้าใจเย็นๆ พนมมือด้วย พอคล้องเสร็จก็ทำพิธีหอมแก้มไปด้วยนะครับ
ใช่ใช่
หอมแก้ม เจ้าบ่าวหอมแก้มสาวเจ้าสาวหอมแก้มบ่าวไปอย่างนั้นนะครับ
ไม่เดี๋ย
พิธี
วเพื่อนเจ้าบ่าวได้หอมแก้มไหม
หอม
อ้าว
นะครับ ในพิธีมงคลสมรสนะครับเราต้องทำให้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีไทยอีสานไม่ว่าจะเป็นประเพณีของไทยกลางนะครับก็ไม่ต่างกันนะเท่าไหร่นะครับก็เหมือนกันนะครับ
แต่ประเพณีทางบ้านผมเนี่ยเจ้าบ่าวไอ้เพื่อนเจ้าบ่าวทั้งสองไอ้หอมแก้มเจ้าสาวเนี่ย
ครับ หอมได้หมดแหละ เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าว
ลูกมา
นะครับ
10 ล้านนะครับ
ถวายแล้วนะครับ ก็ ถือว่าได้มาเป็น พี่น้องปองดองสมัครสมานสามัคคีกัน นะครับ กับชาวบ้านนอก ของเรานะครับทางอีสานบ้าน เรานะครับ
แบกนะแบกนะแบกไหล่ซ้ายให้หนักเลยนะ
ส่วนแม่ยายนะครับ พายเซนะครับ นะครับ500,000 บาทไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องชาวบ้าน นอกบ้านนาของเรานะครับที่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ คนต่อไปต้องให้มากกว่านี้นะแต่งอ่ะ
ครับผมครับผม
อ่า
โอ้ก็เป็นพระคุณอย่างสูงที่นะ
อ่า
หาคนที่ไทยกลางมาเป็นเขย คนต่อไปนะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับในการ มงคลสมรสนะครับ ช่างภาพจับตาดูดีๆเจ้าช่างภาพ เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวหน่อย เอียงให้เจ้าสาว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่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 ครับเอาใหม่ช้าช้านะครับช้าช้า ช้าช้านะครับช้าช้าเอาหนึ่ง เจ้าสาวเจ้าสาวหอมแก้มก่อนหนึ่งสอง เร็วไปเร็วไปแช่ไว้หน่อยกล้องไม่ได้ แช่ไว้ก่อนเอาใหม่เอาใหม่
วิธีหอมแก้มช้าๆหน่อยช้าๆ
เมื่อกี้ถ่ายภาพไม่ทันครับช้าช้า
ช้าๆช้าๆ
แช่ไว้เดี๋ยวนะครับจนกว่าจะสั่งหยุดนะครับ โอเคครับดีมากสวย
ครับครับ ตอนนี้ สินสอดยอดแว สินสอดนะครับ ก็จะได้ยกให้แม่ยายนะครับ
สาวเนี่ยบวชเรียนให้ไม่ได้ แต่วันนี้เขาทดแทนค่าน้ำนมของแม่แล้วนะของพ่อแล้วนะ เพราะว่าเขาบวชเรียนไม่ได้ปีนี้แต่ว่าเขาแต่งให้มีหน้ามีตาพ่อแม่แล้วนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ขอบคุณค่ะแค่นี้แหละ
ถูกต้องครับ
เอามอบให้มายาย
เอาช้าๆนะครับช้าๆหนึ่งส
ช้าๆหน่อยนะครับ
ครับโอเคครับ
ยกปัจจัยสินสอดให้กับแม่ยาย
ถอนมา ช้าๆนะครับช้าๆนะครับกล้องไม่ทันครับ
ครับครับพร้อมกันสามทีลูก
โ
อเคสามที
นะครับ
หาเนี่ยน่าจะแต่งทีเดียวอีกสองคนเลยเนี่ย
และแกเกิดมาก็มีครั้งนี้แหละที่สมนาบุญคุณของคุณแม่คุณยาย ปู่ย่าตายายนะครับ ทีนี้ขยับเข้าที่ เข้าบ่าวเข้าสาวนะครับ
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวแหม เอานี่แหละเกี่ยวก่อนเลย